ค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนสมาชิกใหม่นะคะ ร้านขนมจีนไก่ทอด กระบี่นะคะ ซอยเหมถนนสามนะคะ สมาชิก DXN หรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะมาอุดหนุนกันได้นะคะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะคะค่ะ
น้องน้องชื่อ
พูด
น้อง
อ่าชื่อนึงครับนึง
น้องน้องนึงเล่งตายก็ได้อ่า
ครับชื่อนึงครับ
อ่าน้องผู้หญิง
ชื่อแปมค่ะค่ะ
อ่าโฆษณาได้นะ ร้านอยู่ตรงไหนนี่
อ่าร้านอยู่ในเมืองกระบี่ครับซอยเห็นทาเห็นทานุ่นซ้ำนะครับ
อ่า
น้องมีร้านน้ำอยู่ข้างเซเว่นด้วยนะคะปากซอย
อ่า อ่าบอกเบอร์โทรด้วย
กลับมาทุ่นเกาซี่สามสองหกเป็นหกสองครับ
อ่าสั่งทางไลน์แมนได้ไหม
อ่าทางได้ครับผมไลน์แมน
เอ่อมีขนมจีนหลายอย่างนะครับมี
ครับมีน้ำมีน้ำชาชา
มีน้ำ
น้ำยา
กาแฟขนมจีน
น้ำชากาแฟขนมจีน
อ่า อ่าแล้วก็ตอนนี้สมัครเป็นสมาชิก DXN เรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ซื้อสินค้าทานเน็ตมาก็เป็น
อ่าประมาณสองสองเดือนค่ะสองเดือนก็
อ่าน้องก็เปิดใจที่จะทำธุรกิจก็
ใช่ค่ะก็
มาอธิบายแผนการตลาด
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว DXN ค่ะนะคะ DXN ทั่วโลกก็ยอมรับในสินค้า ก็ ขอบคุณมากยินดีต้อนรับครับผมโอเค
ครับอุดหนุนกันได้นะครับร้านขนมจีนไก่ทอดที่กระบี่